ถ้าผู้ชายหรือเกย์กินฟิโลเน่จะเป็นยังไง เวลากินเข้าไปนะ หัวนมแข็ง อุ๊ยฟิโลเน่ระมนแน่ กินฟิโลเน่แล้วจะเป็นแบบนี้ ฮะ หรือกินแล้วคือจะเป็นแบบนี้ไปเลย ฟิโลเน่ระมุนแน่นมขึ้นแน่ <laughs> ทุกคนคือจะบอกว่าบูมแอบกินฟิโลเน่เนี่ยมาพักหนึ่งแล้วนะกล่องแรกที่กินเลยนะครับทุกคนจะเป็นแบบกล่องเล็กก่อนจิวหลิวน่ารักกุกกริกนี่กินหมดไปแล้วหนึ่งแพ็คนะครับทุกคนหนึ่งซองเนี่ยมันจะมีหนึ่งแผงแผงหนึ่งจะมีสิบแคปซูลนะครับทุกคน
บูมกินประมาณสิบแคปซูล
สำหรับกล่องเล็กนะนี่คือจุดเริ่มต้นของการกินฟิโลเน่ต้องบอกก่อนว่าบูมไม่เคยกินฟิโลเน่มาก่อนตัวแบบเก่ารุ่นเก่าอะไรเงี้ยไม่เคยกินตัวนี้เป็นฟิโลเน่พัดนะครับทุกคนที่บูมมาลองกินแล้วก็มาหัดกินครั้งแรกบูมกินอาหารเสริมมาเยอะแต่ทำไมไม่เคยลองกินฟิโลเน่นะต้องบอกกันนะตอนแรกที่เข้าใจฟิโลเน่คืออาหารเสริมสำหรับสาวประเภทสองล้วนๆเลยนะครับทุกคนหรือผู้หญิงอะไรเงี้ยจะกินแบบเพิ่มฮอร์โมนเพศหญิงหรือช่วยลดอะไรต่างๆลดสิวลดอะไรได้แต่ไม่รู้ว่าถ้าผู้ชายหรือเกย์กินฟิโลเน่จะเป็นยังไงและล่าสุดนะบูมเห็นเพื่อนกระเทยก็กินฟิโลเน่กันเยอะคือบูมมีเพื่อนกระเทย
และเพื่อนที่โชว์เป็นนางโชว์อยู่ในกาซ่าหรือเพื่อนใดๆที่เป็นกระเทยอ่ะเขาก็กินกันเยอะ
บูก็เลยรู้สึกว่าเออกระเทยก็กินนะแล้วก็มีเพื่อนเกย์ก็กินนะบูก็เลยรู้สึกว่าฟิโลเน่เนี่ย feel feel เป็นอาหารเสริมแต่จะมีฮอร์โมนหรือการปรับสมดุลของฮอร์โมนเพศหญิงเข้ามาด้วยเชื่อป่ะตอนเด็กๆอ่ะบูมนะไม่อยากเป็นสิวบูมก็เลยไปซื้อยาคุม
เด็กต่างจังหวัดอ่ะตัวต่างจังหวัดอ่ะก็คือจะไปซื้อยาคุมมากินยาคุมแผงอะไรเงี้ยทุกคน
เขาบอกว่าถ้าเพิ่มฮอร์โมนเพศหญิงเข้าไปในร่างกายจะช่วยลดสิวได้ผิวจะสวยก็กินยาคุมแต่จะบอกนะการกินยาคุมนะมันไม่ได้แบบถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนเพราะยาคุมมันทำมาสำหรับคุมกำเนิดเนาะแล้วก็เวลากินเข้าไปนะหัวนมแข็งและหัวนมตั้งเลยเหมือนคนแบบตลอดเวลาทุกคนหัวนมมันจะแข็งและตั้งและเจ็บมากมันจะเจ็บมากเวลาใครโดนหัวนมอ่ะไม่ได้เลยแต่ถามว่ากินไปตอนนั้นอ่ะมันก็รู้สึกว่าเออผิวมันดีจริงสิวมันดีจริงนะมันอาจจะเป็นความแบบมโนล้วนๆแล้วมันจะมีความแบบอวบอั่นใดๆขึ้นด้วยนะครับทุกคนมันก็แบบอ้วนอ่ะเออเหมือนผู้หญิงเวลากินยาคุมบางคนยังอ้วนเลยนึกออกปะนั่นแหละมันเป็นอย่างนั้นอ่ะถามก่อนเลยนะผู้หญิงกินฟิโลเน่จะได้อะไรที่แบบหาข้อมูลมาจากครบถ้วนแล้วก็ครอบคลุมที่สุดนี่คือสิ่งที่ผู้หญิงจะได้จากฟิโลเน่ หนึ่งผู้หญิงมีประจำเดือนฟิโลเน่เนี่ยลดการปวดประจำเดือนได้ หรือคนที่แบบประจำเดือนมาไม่ตรงอ่ะเขาจะช่วยตรงนั้นได้ แล้วข้อสองนะผู้หญิงกินฟิโลเน่จะช่วยเรื่องการตกขาวได้ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจนะว่าอีตกขาวคืออะไรแต่ว่าแบบมันเป็นปัญหาของผู้หญิงที่แบบเราจะได้ยินบ่อยๆเนาะตกขาวตกขาวตกขาวอะไรเงี้ยแล้วก็ช่องคลอดที่แบบแห้ง คนที่ช่องคลอดแห้งนะครับทุกคนกินฟิโลเน่ช่วยได้นะสามคนที่มีปัญหาแบบหน้าอกคอยหน้าอกแบบไม่ตึง มีความห่อเหี่ยวหน้าอก feel แบบเหมือนถุงกาแฟเขาช่วยให้ตึงได้นะ อาจจะเปลี่ยนเป็นแบบถุงน้ำเต้าหู้อะไรอย่างงี้เนาะตึงๆเล็กๆ สี่เรื่องผิวเนาะฟิโลเน่เป็น feel นี้อยู่แล้วเนาะเรื่องผิวต้องได้เนาะสำหรับงานผิวนะครับทุกคนความใสความ bright อะไรเงี้ยฟิโลเน่ก็คือ feel feel แบบอาหารเสริมเอาดูผิวพี่นัทเอาแล้วกันเนาะเจ้าของแบรนด์ฟิโลเน่เรื่องการมีบุตรยากคนท้องยากๆมีน้องยากๆหรือคนวัยทองนะครับทุกคนก็ฟิโลเน่เขาเคลมด้วยสำหรับเรื่องผู้หญิงอุ้ยอันนี้หามาเพื่อนนะสำหรับเพศอื่นๆที่อยากกินฟิโลเน่และสาวสองคือส่วนใหญ่ก็คือน่าจะรู้อยู่แล้วเพราะฟิโลเน่คนจะชอบติดภาพว่า
ฟิโลเน่ฮอร์โมนสาวสองฟิโลเน่อาหารเสริมสาวสองนะคะทุกคน
กระเทยนะหรือสาวสองนะจะต้องบอกกันว่าการกินอาหารเสริมต้องหวังเรื่องผิวก่อนนะต้องมีความละมุนนี skin ต้องเรียบจับแล้วต้องลื่นมีความแบบชนงชนีใดๆเพราะจริงๆอะผิวเดิมของผู้ชายอะมันจะมีความแบบหยาบกร้านเนาะมันจะแบบไม่เนียนเนาะเวลาสัมผัสไปมันจะแบบว่าไม่ลื่นมือไม่ละมุนนูไม่ละมุนมือเนาะฟิโลเน่ช่วยได้สองเรื่องหุ่น
สาวสองนะคะทุกคนถ้ากินก็คือจะช่วยเรื่องความ soft นีความบางของตัวความแบบหุ่นได้
เพราะสาวสองบางคนอาจจะ take ฮอร์โมนอยู่แล้ว ตัวนี้ก็อาจจะเป็นแบบการเสริมไป อันนี้บูมคิดเองนะ ก็เลยทำให้แบบสรีระที่ค่อนข้างมีความแบบกำยำหรือว่ามีกล้ามเนื้อใดๆเงี้ย มันอาจจะดูแบบ soft ลง เล็กลง น่ารักจุ่มจิ๋มลง อย่างงี้นะครับทุกคน และอีกเรื่องนะสาวสองทุกคนต้องเป็น เพื่อนบูมก็เป็นคืออองเบอร์เออ
บางคนกินฮอร์โมนเยอะคือเออไปเลย
คือจะบอกว่าพี่นัทบอกว่าฟิโลเน่อะกินแล้วไม่อองไม่เอ๋อหรือพี่นัทเอ๋อไหม ขอโทษนะอ่ะเราดูกีพี่นัทอะพี่นัทก็ไม่ได้อองไม่ได้เอ๋อไม่ได้เบอร์นะถึงออกปะเราก็เห็นพี่นัทคือพี่นัทที่แบบพาไปเที่ยว
สวัสดีเจ้า เจียงไฮ้
เล่านู่นเล่านี่
อยากให้คนดูอยากให้ เอฟ ซี รู้จักนัดมากขึ้น
แล้วพูดแบบเป็นเรื่องเป็นราวเป็นตุเป็นตาก็ปกติโย แล้วจะบอกว่าคนที่แปลงเพศนะส่วนใหญ่สาวสองจะรู้อยู่แล้วเนาะคนที่แปลงเพศอะไรเงี้ยยังต้องมีการ take ฮอร์โมนอยู่นะเรายังต้องเติมฮอร์โมนอะเข้าไปในร่างกายอย่างสม่ำเสมอนะครับทุกคนพอร่างกายคนที่แปลงเพศแล้วเนี่ยจะไม่สามารถที่จะผลิตฮอร์โมนได้แล้วจะทำให้แบบอารมณ์สวิงอะเคยเห็นปะแบบกระเทยที่แปลงเพศแล้วแต่แบบเดี๋ยวโวยเดี๋ยวกรี๊ดเดี๋ยวอะไรเงี้ยทุกคนแล้วก็แบบสมองอะจะแบบคิดช้าทำช้าพูดแล้วแบบสลัวสลัวพูดไม่รู้เรื่องลิ้นไปก่อนปากไปก่อนแล้วแบบสมองยังวิเคราะห์อยู่อะนี่จ้ะขาดฮอร์โมนจ้ะเพราะฉะนั้นควรเติมฮอร์โมนนะอ่ะเหลือผู้ชายกับเกย์กินฟิโลเน่แล้วจะเป็นยังไงแต่ก่อนที่บูมจะพูดถึงนะมันเป็นความรู้สึกของบูมและสิ่งที่บูมกินแล้วบูมขอพูดจากความรู้สึกตรงๆเลยว่าบูมเนี่ยอยู่ในหมวดเกย์เนาะกินฟิโลเน่มาเนี่ยตั้งแต่กล่องเล็กจนกล่องใหญ่เนี่ยกล่องใหญ่ก็คือปึ๊บอย่างนี้นะจะเหลือประมาณเกือบสองแผงอะกล่องหนึ่งเขาจะมีสามสิบแคปซูลถ้ากล่องใหญ่ก็คือกินได้หนึ่งเดือนเพราะว่ากินวันละหนึ่งครั้งครั้งละหนึ่งแคปซูลแค่นั้นนะครับทุกคนสำหรับฟิโลเน่และนี่คือสารสกัดของฟิโลเน่ซึ่งฟิโลเน่จริงๆอะก็คืออย่างที่ทุกคนคิดเลย
เป็นแบบตัวอาหารเสริมเป็นตัวผลิตภัณฑ์ที่แบบช่วยปรับสมดุลสำหรับฮอร์โมนเพศหญิง
ที่มาจากไฟโตเอสโตรเจนคือมันจะออกฤทธิ์คล้ายฮอร์โมนเอสโตรเจนก็จะเป็น feel แบบโปรตีนจากถั่วเหลืองแล้วก็ตังกุย เป็นสารสกัดหลักที่ช่วยเพิ่มฮอร์โมนเพศหญิงในร่างกายเราอะแล้ว Pherone Plus เนี่ยเขาบอกว่าคูณสองแต่อย่างที่บูมบอกนะครับทุกคนทุกคนจะเข้าใจว่า Pherone Plus คืออาหารเสริมฮอร์โมนอย่างเดียวกินเพื่อเสริมเพื่อเติมฮอร์โมนอย่างเดียวแบบที่บูมเข้าใจตอนแรกแล้วไม่ยอมกินอะเพราะกลัวว่าตัวเองจะ soft ใสจะละมุนนีเพราะทุกวันนี้ตัวเล็กจิ๋วหลิวอยู่แล้วนะครับทุกคนตัวบูมนะเคยดูเสมอปะอืมนั่นแหละ ถ้าใครดูไม่ออกแต่ตัวนี้นะครับทุกคนจริงๆเขาเป็นอาหารเสริมผิวด้วยแล้วสารสกัดเกี่ยวกับผิวอะเยอะกว่าสารสกัดสำหรับเน้นเรื่องฮอร์โมนอีกก็คือเจ็ดตัวบูก็แบบเพิ่งรู้เหมือนกันแล้วแบบเฮ้ยเอาดีๆกินเป็นอาหารเสริมผิวดีๆตัวหนึ่งได้เลยอันเนี้ยมีทั้งไลโคปีนวิตามินซีคอลลาเจนเปปไทด์
คอลลาเจนคือจากปลานะ
อะไรก็แบบโสนทับทิมเมล็ดองุ่น alpha lipoic อูคือจริงๆมีเยอะมากทุกคนไปดูเหอะเนี่ย
มะเขือเทศใดๆใบแปะก๊วย zinc amino acid
อู้เยอะอะแล้วบุญเชื่อว่าต้องมีคนอยากรู้ว่าฟิโลเน่อะมันต่างกับอาหารเสริมที่แบบเป็นอาหารเสริมปกติอะยังไงเพราะฟิโลเน่มันเป็นอาหารเสริมที่แบบฮอร์โมนเนาะอันหนึ่งเลยถ้าดูจากสารสกัดคือสารสกัดเขาส่วนใหญ่จะเป็นแบบธรรมชาติหมดเลยเป็นสารสกัด no เคมีแล้วเขาบอกว่าเป็นอาหารเสริมที่ทานแบบยาวๆได้เลยไม่เกิดมะเร็งเพราะกระเทยหรือสาวสองอะต้องกินฮอร์โมนกินอะไรเงี้ยต่อเนื่องต่อเนื่องเนาะเพราะว่าถ้ากินยาวๆแล้วเป็นผลเสียพี่ๆสาวประเภทสองหรือเพื่อนๆสาวประเภทสองเนี่ยจะไม่สามารถกินยาวๆหรือนานๆได้นะแล้วก็อย่างที่บอกว่าสารสกัดเขาเยอะมากคร่าวๆตอนนี้ประมาณสิบสองตัวที่นับได้และบุมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าฟิโลเน่มีงานวิจัยรับรองด้วยนะคือไม่ใช่เล่นๆนะอ่ะฟิโลเน่พาร์ทสำหรับผู้ชายบูมกินมานะครับทุกคนรู้สึกยังไงบ้างกับตัวเองหลังจากที่กินฟิโลเน่พาร์ทมาเอาจริงๆนะเป็นเดือนกล่องที่หยิบมานี่คือกล่องใหม่กับกล่องแรกๆที่กินนะครับทุกคน ฟิโรเน่ระมุนแน่ <laughs> กิน ละมุนยัง
ละมุนว่า
<laughs> เหรอ ยังกินอยู่นะฟิโลเน่แผงที่เท่าไรเราไม่รู้อ่ะคือตอนนี้มีสิวด้วยคือฟิโลเน่เขาบอกว่าผู้ชายกินอ่ะช่วยเรื่องสิวได้อืม วันนี้กินกลางคืนจะหมดแผงแล้วทุกคน หมดแผงอีกแล้วทุกคน หนึ่งเลยที่รู้สึกได้ขนว่ะบูมอะเป็นคนชอบคนมีขนแต่ขนบูมอะมันไม่ดกและมันก็ไม่บางมันอยู่กลางๆเพราะความกลางนี่แหละมันทำให้รู้สึกว่ามันน่าเกลียดอันนี้คือคนใกล้ตัวบอกบอกว่า
มันน่าเกลียดมันหลอมแหลมมันคนขาจะมีก็มีจะไม่มีก็ไม่มี
แล้วบูมอะเลเซอร์ขนขาอยู่แล้วเลเซอร์หนวดอยู่แล้วพอกินฟิโลเน่มามัน soft ขนลงอีกบูมไม่ได้แบบไปเลเซอร์ถี่ยิบขนาดนั้นได้ทุกอาทิตย์บูมก็จะมีการใช้แหนบในใดนะครับทุกคนถอนขนแต่บูมแบบถอนน้อยครั้งมากๆอ่ะในช่วงที่แบบไม่ได้ไปเลเซอร์อะไรเงี้ยผู้ชายนะถ้าคนที่แบบไม่ชอบขนหรือแบบครึ่งๆกลางแบบนั้นนะกินฟิโลเน่ soft ขนได้เยอะมาก มากๆและสองนะที่รู้สึกเลยผิวฟิโลเน่ช่วยเรื่องผิวอยู่แล้วนะครับทุกคนคือเรื่องผิวเรื่อง skin อะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบสังเกตได้อยู่แล้วแล้วบูมอะก็ทิ้งผิวตัวเองเยอะมากดูแลผิวตัวเองเยอะมากแล้วก็แบบสังเกตผิวตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับทุกคนเพราะฉะนั้นการกินฟิโลเน่อะบูมรู้สึกว่าผิวมันมีความแบบละเอียดขึ้นมีความแบบละมุนขึ้นในเรื่องความขาวใสบูมเป็นคนขาวใสอยู่แล้วเนาะมันอาจจะสังเกตด้วยความแตกต่างไม่ได้มากขนาดนั้นอันนี้ต้องพูดแต่ความเรียบลื่นความละมุนความละเอียดอะเหมือนตอน feel กินยาคุมตอนเด็กเลยแต่แบบมันดีกว่ามันทำมาเพื่อเรื่องใดๆเรื่องนั้นมากกว่าแต่ไม่เหมือนยาคุมตรงที่ไม่อ้วนขึ้นหัวนมไม่ตั้งหัวนมไม่แหลมไม่เหมือนคนนะคือมันเป็นอาหารเสริมที่ช่วยเรื่องผิวได้จริงๆแล้วจากสารสกัดอะช่วยเรื่องผิวเยอะมากและอีกเรื่องหนึ่งนะที่บูมรู้สึกคือสิวบูมเคยพูดว่าตอนนั้นอยากสิวหายไปซื้อยาคุมมากินเพราะช่วยเรื่องสิวสิวกับผิวที่ความเชื่อตอนเด็กๆ
ว่าคุณเสริมฮอร์โมนเพศหญิงเข้าไปจะช่วยให้สิวกับผิวดี
ฟิโลเน่ก็ทำแบบนั้นได้แบบถูกต้องเพราะว่าอะไรปะฟิโลเน่ช่วยเรื่องการเสริมฮอร์โมนเพศหญิงทุกคนพอเสริมฮอร์โมนเพศหญิงเข้าไปอ่ะมันช่วยเรื่องสิวฮอร์โมนดีมากโคตรเห็นผลเลย
ผู้ชายนะที่แบบเป็นสิวฮอร์โมนเยอะๆนะลองกินน้องฟิโลเน่แบบเบาๆนะ
ลองก่อนมันไม่มีทางที่แบบจะเปลี่ยนเป็นละมุนนีหรือว่าแบบทำให้ร่างกายเราเป็นแบบอกเอวสะโพกเออเออเอออย่างเงี้ยได้นึกออกปะ <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าเป็นสิวฮอร์โมนอะบูมว่าฟิโลเน่ช่วยได้เลยสรุปอีกทีนะสำหรับบูมนะครับทุกคนที่แบบไม่ได้แต่งหญิงหรือไม่ได้แต่งสาวใดๆกินฟิโลเน่รู้สึกอะไรหนวดเคราขนใดๆได้คนที่ต้องการเอาหนวดเคราออกหรือเกสาวเกใสเกลับไม่ต้องการมีขนมีหนวดเยอะๆฟิโลเน่เลยจ้ะช่วยได้สิวฮอร์โมนนะครับทุกคนผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีปัญหาเรื่องสิวฮอร์โมนกินฟิโลเน่เลยจ้ะผิวนะครับทุกคนอยากได้ความละมุนความใสความเรียบความลื่นประดุจผิวผู้หญิงใดๆหรือผิวที่มันมีความแบบผิวละมุนมือกินฟิโลเน่เลยจ้ะสามเรื่องนะสำหรับผู้ชายที่แบบรู้สึกเลยจากตัวบูมเองส่วนแบบกว้างเลยนะสรุปฟิโลเน่เนี่ยเหมาะกับคนที่แบบต้องการเพิ่มฮอร์โมนเพศหญิงไม่ว่าจะเพิ่มด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่จะเพศไหนหรือจะอะไรได้และตัวเนี้ยกล่องสามสิบแคปซูลมีสามแผงเนาะแผงละสิบแคปซูลเนาะกล่องใหญ่เนี่ยแปดร้อยเก้าสิบกล่องเล็กนะครับทุกคนสามร้อยสิบเก้าบาทคือกล่องเล็กหนึ่งแผงเนาะสิบแคปซูลนะครับทุกคนสามร้อยสิบเก้าบาทสำหรับแบบว่าลองๆถ้าใครไม่เชื่อผมนะกินแล้วนมไม่แข็งนมไม่ตั้งไม่มีไตนมแล้วหัวนมไม่แหลมจริงนะครับทุกคนส่วนถ้าใครจะซื้อบอกเลยอันนี้ขอพี่นัทมาแล้วถ้าใครจะซื้อและมาจากคลิปนี้ช่อง me saran บอกเลยว่ามาจากพี่บูม me saran ลดให้อีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับทุกคนไปสั่งได้เลย Facebook ฟิโลเน่ line at ฟิโลเน่ ไอ จี ฟิโลเน่ underscore เอ็น บี เดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะครับทุกคนบอกเลยว่ามาจากพี่บูม me saran ลดด้วยนะหนึ่งร้อยห้าสิบสัญญาแล้วโอเคสำหรับคลิปนี้นะทุกคนเป็นการทดลองอาหารเสริมแบบกล้าๆกลัวๆเนาะต้องต้องบอกว่ากล้าๆกลัวๆศึกษาข้อมูลมาแล้วใดๆแล้วแต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะคิดว่าฟิโลเน่เป็นอาหารเสริมสำหรับสาวประเภทสองหรือผู้หญิงนะครับทุกคนแต่จริงๆนะหลังจากได้ลองอ่ะฟิโลเน่ก็คืออาหารเสริมตัวหนึ่งที่ช่วยเรื่องผิวได้ช่วยเรื่องสิวได้นะครับทุกคนแต่จะมีในส่วนที่เพิ่มฮอร์โมนเพศหญิงเข้ามานะครับทุกคนก็เลยจะไปช่วยเรื่องขนช่วยเรื่องความละมุนนีได้แล้วก็ช่วยเรื่องแบบสิวฮอร์โมนได้นะครับทุกคนประมาณนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์รวมถึงกด subscribe channel นี้ด้วยครับทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งเพื่อใจให้ด้วยใครอยากให้ทำคลิปอะไรคลิปอะไรเป็นแสนหรืออยากให้ลองอะไรแปลกๆนะครับทุกคนก็คอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ฝากกดติดตาม ไอ จี TikTok นะครับทุกคนของบูมด้วย me saran นะครับทุกคนแล้วก็ TikTok อีกช่องหนึ่งก็คือบูมเบมบูนะครับทุกคนฝากกดติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย ฟิโลเน่ละมุนแน่